ตอนนี้คือใกล้จะถึงเกณฑ์ สี่พัน ชั่วโมงแล้วเนาะ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงอยู่เนาะ ก็ไม่รู้ว่าพอถึงแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เขาจะส่ง อ่า ปุ่มมาให้สมัคร อ่า ยื่น ยื่นสมัครใหม่หรือเปล่า หรือว่าเขาจะยังไงเนาะ เพราะว่ามันเคยมีปุ่มนี้ขึ้นมาตอนเราได้ สามพัน ชั่วโมงเนาะ แต่อันนั้นคือเป็นการสมัครจากสมาชิก อ่า แล้วก็สมัครสมาชิกอะเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็อนุมัติแล้วอะภายในหนึ่ง หนึ่งวันแหละ หนึ่งถึงสอง วัน เขาก็อนุมัติ อนุมัติเร็วมาก แต่ไม่รู้ว่า สี่พัน ชั่วโมงนี้จะต้องมารอผลอนุมัติอีกหรือเปล่าเนาะ เขาต้องมาตรวจสอบ ช่องแล้วก็รออนุมัติอีกหรือเปล่า หรือว่าเขาตรวจสอบไปแล้วเมื่อตอนที่ สามพัน ชั่วโมงไปแล้วอย่างเงี้ย อืม แล้วก็เราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูอีกทีนึง เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นปุ่มอะไรมาเลยเนาะ ยังไม่ได้ขึ้นปุ่มเลย สี่พัน ชั่วโมงแล้ว เขาจะต้องมาตรวจสอบอีกหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ หรือว่าเขาตรวจไปครั้งนั้นไปแล้ว ก็ภาวนาให้เขาแบบตรวจครั้งนั้นไปแล้ว เพราะว่ามันมีปุ่มตรงนั้นไปแล้วไง ปุ่มไอ้ตรงพอครบ สามพัน ชั่วโมงมันก็มีปุ่มให้สมัครตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนาะ แต่ สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยมันไม่มีปุ่มนะ ข้างใต้อะที่ว่าให้สมัครอะไรเงี้ย สมัคร เปิดสร้างรายได้จาก ยูทูบ อะนะ ก็ ตอนนี้เราก็มาเร่งทำเป็นคลิปยาวเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าคลิปยาวอะมันจะถึงเร็วกว่า Shorts เนาะ เออ เพราะว่า Shorts นี่กว่าจะถึง โอ้โห แบบ สิบล้านวิวนี่คือ <laughs> ตอนนี้เราเพิ่งได้ เจ็ดหมื่น เองอะ เออ แต่อันนี้คือเรารู้สึกว่า คือ ถ้าจะผ่านเกณฑ์ ยูทูบ เนี่ย เรามีความคิดว่าทำคลิปยาวมันจะ มันจะถึง สี่พัน ชั่วโมงง่ายกว่าทำ Shorts เนาะ แต่ก็ต้องทำ Shorts ประกอบด้วยแหละ เพราะว่าพอถึงเวลาแล้ว ตอนนั้นก็คือ Shorts มันก็ได้รายได้ด้วยเนาะ หมายถึงว่าถ้ามีโฆษณาเข้าอ่ะ อืม ก็เปิดสร้างรายได้ได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ทำประกอบกันไป แต่ว่าของเราตอนนี้ก็มาเน้นคลิปยาวไง เพราะว่ามันถึง มันจะถึงเร็วกว่าเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะเน้นดันคลิปยาวมากกว่า แป๊บเดียวก็จะถึง สี่พัน ชั่วโมง ทำมาเดือนกว่าเนาะอะไรเงี้ย ก็มาดูอีกทีว่าเขามาตรวจสอบ เขาจะต้องมาตรวจสอบอีกทีหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเนาะ ดูก่อนนะว่าเนี่ยอีกประมาณ สามร้อย กว่าชั่วโมงก็จะถึงแล้ว ก็เร่งทำคลิป คือพยายามทำคลิปให้มันเกิน สาม นาทีขึ้นไปอ่ะ เขาจะตัดเป็นคลิปยาว แต่ถ้าต่ำกว่า สาม นาทีลงมาเนี่ย มันจะเป็น Shorts แล้วนาทีตรงนี้มันจะไปรวม Shorts ไง แต่ถ้าทำเป็น สาม นาทีขึ้นไปอ่ะ มันก็จะเป็นคลิปยาว นาทีตรงนี้ก็จะไปรวมคลิปยาว มันก็จะทำให้ถึง สี่พัน ชั่วโมงเร็ว เพราะว่า สี่พัน ชั่วโมงเรา เรารู้สึกว่ามันถึงเร็วกว่าทำ Shorts อันนี้นะ นอกจากว่าคนที่ทำ Shorts แล้วเขามีคลิปปังแบบแตกล้านบ่อยๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็ถึงเร็วแหละอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาบอกขั้นตอนต่อไปว่าถ้าถึง สี่พัน ชั่วโมงแล้ว จะต้องยื่นตรวจสอบอีกไหม หรือว่าสมัครได้เลย สมัครใส่แบบว่าการโฆษณาได้เลยอ่ะ มันจะมีแบบว่าให้แบบว่า เปิด เปิดโฆษณาเนาะ เปิดโฆษณาในคลิปอะไรเงี้ย มันนั้นจะเปิดได้เลยหรือเปล่า เราก็ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวดูอีกทีนึงเนาะ